หนึ่ง
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ First Pop Shop วันนี้นะคะก็มีเสื้อของ Taylor Swift เนี่ยรุ่น Red Sitting Tee มาให้ดูกันนะคะ วันนี้เราถ่ายวิดีโอมาให้เพื่อนๆดูได้เลยนะคะว่าลักษณะของเสื้อเนี่ยเป็นแบบไหนสีสันเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเรามาอธิบายให้เพื่อนๆฟังดีกว่าค่ะว่าเป็นยังไง สินค้าอันนี้นะคะเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ โดยทางเราเนี่ยก็สั่งตรงมาจากที่เว็บไซต์ของ Taylor Swift นั่นแหละค่ะ ก็นำเข้ามาจากอเมริกานะคะ ซึ่งถ้าเพื่อนๆเนี่ยสนใจนะคะซื้อสินค้าไปรับรองนะคะ เงินถึง Taylor Swift แน่นอนค่ะ เอาละค่ะ เราก็มาดูการสกรีนนะคะของเสื้อตัวนี้กันดีกว่านะคะ การสกรีนเนี่ยก็จะเป็นรูป Taylor Swift นะคะ ใส่แว่นกันแดดสีขาวนะคะ นั่งอยู่นะคะ พร้อมกับมีข้อความที่เขียนว่า Taylor Swift นะคะ เป็นสีขาว สำหรับตัวหนังสือเนี่ยเห็นจะแบบมันจะมีการไล่สีนิดนึงนะคะ ระหว่างสีขาวกับสีแดง แล้วก็เหมือนจะแบบเป็นสีลอก แต่จริงๆไม่ใช่นะคะ เป็นการดีไซน์ให้แบบเป็นการไล่สีโทนสีระหว่างสีขาวกับสีแดงนั่นเองนะคะ ไม่ใช่แบบเสื้อเก่าไม่ใช่เลยนะคะ แล้วก็ สำหรับเสื้อตัวนี้นะคะ เนื้อนิ่มมากใส่สบายนะคะ เพราะว่าเป็นคอตตอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แล้วก็เป็นไซส์ M นะคะ ตัวที่เห็นตัวนี้เลยคือไซส์ M ซึ่งเป็นขนาดมาตรฐานที่ทั้งชายและก็หญิงเนี่ยสามารถใส่ได้นะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจนะคะ ก็สามารถมาสั่งซื้อสินค้านะคะ ได้ที่ First Pop Shop ค่ะ วันนี้ขอแนะนำแค่นี้ก่อนละกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ